สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับ ในวันนี้ท่านจะได้พบกับการรีวิวนะครับ อักษรรูนโบราณนะครับ หรือว่าอักษรรูนซึ่งเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวไวกิ้งนะ ได้ทำขึ้นมาด้วยเป็นแฮนด์เมดนะครับ หรือว่าเป็นรูน DIY นะครับ ผลิตมาจากทำจากหินสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นหินที่ได้มาจากแถวบ้านนะครับ เก็บมาแล้วเราก็มาเขียนตัวอักษรลงไปนะครับ โดยใช้ปากกานะครับ ในที่นี้ได้ใช้ปากกาสองสีนะครับ คือสีทองกับสีดำนะครับ สีทองระบายเป็นตัวอักษรแล้วก็ใช้สีดำตัดขอบนะครับ เพื่อให้ดูเด่นชัดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะจัดเรียงลำดับรูนให้ดูก่อนนะครับ ว่าได้เขียนมาแล้วมันจะมีครบทั้ง 24 ตัวนะครับ แล้วก็รูนเปล่าอีก 1 ตัวรวมเป็น 25 ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับและนี่ก็คืออักษรรูนทั้ง 25 ตัวนะครับ ที่ได้จัดเรียงไว้นะครับ ตัวที่ 25 สังเกตได้ว่าจะไม่มีการเขียนตัวอักษรลงไปนะครับ ในนี้นะครับ เรียกว่าเป็นรูนเปล่านะครับ หรือว่า blank rune นะครับ ในวันนี้นะครับจะบอกชื่อรูนนะครับ แล้วก็ความหมายว่าหมายถึงอะไรนะครับ แต่ยังไม่อธิบายในรายละเอียดนะครับทำเป็นคลิปถัดไปนะครับ ที่จะบอกว่าแต่ละตัวนั้นมีความหมายว่าอย่างไรโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเริ่มที่อักษรรูนตัวที่ 1 กันก่อนนะครับ สำหรับตัวที่1นะครับก็คืออักษรรูนที่มีชื่อว่าเฟอร์ฮูนะครับ แปลว่าปศุสัตว์นะครับ หรือว่าสิ่งปลูกสร้างก็ได้นะครับ อักษรรูนตัวที่ 2 ก็คืออูรุสนะครับ แปลว่าวัวนะครับพฤษภพลังนะครับ ตัวที่3เทอริแซกนะครับ แปลว่าการต่อสู้ความขัดแย้ง ตัวต่อไปนะครับคือแอนซุสแปลว่าปากนะครับ ตัวต่อไปไลโดรถม้าศึกของพระอาทิตย์ ตัวต่อไปแคนัสแปลว่าคบเพลิงนะครับคบไฟหรือว่ากิเลส ตัวต่อไปแกโบ แปลว่าของขวัญความกตัญญู ตัวต่อไปก็คือวุนโจ ความสุข ความพอใจฮากาลัตแปลว่าการรุกราน นอติสแปลว่าเวลาความจำเป็น ไอซาแปลว่าน้ำแข็ง เจรา แปลว่าการเก็บเกี่ยว อัลกิสแปลว่า กวาง ความแข็งแรง โซวิโลแปลว่าดวงอาทิตย์ เบอร์คาน่าแปลว่าหงส์ความคิดสร้างสรรค์ ทีวา แปลว่าดาบ เฮอร์วาร์แปลว่าม้า การดำเนินการ แมนนัสแปลว่ามนุษย์ ความร่วมมือ แล้วก็ต่อมานะครับ ลากุสแปลว่าน้ำ แรงบันดาลใจ อิงกุสแปลว่า เทพพระเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ต่อมาก็คือ ดากัสแปลว่ากลางวัน ความสุข โอทิล่าแปลว่าสังคมชั้นสูง หรือว่าพิธีกรรม อีวาสนะครับ แปลว่าต้นอยู่ เฟอร์ทิโอแปลว่าโชคชะตาความเสี่ยงนะครับและรูนตัวสุดท้ายก็คือรูนเปล่านะครับถ้าปกติถ้าหยิบได้รูนตัวนี้อาจจะต้องหยิบใหม่ใช้วิธีหยิบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นคำตอบที่บอกว่ารูนก็ยังไม่ได้ตอบคำถามเรานะครับ ส่วนบางคนที่ไม่ใช้ก็สามารถที่จะคัดออกใช้เพียง24ตัวได้นะครับ นี่ก็คือ ชื่อของรูนนะครับแล้วก็คำแปลหรือว่าความหมายสั้นๆแต่ละตัวว่าหมายถึงอะไรก่อนนะครับส่วนคลิปถัดไปจะลงไปแต่ละตัวนะครับว่าแต่ละตัวนี้มีความหมายในเรื่องอะไรบ้างนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ